สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองอ่าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูจ้อยก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ความสำคัญของวันเด็กนะคะอ่าเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูรูปภาพประกอบและประวัติความเป็นมาของวันเด็กว่าเป็นอย่างไรกันและคำฝันวันเด็กว่าอะไรอ่ะเราไปกันเลยค่ะ
อ่ะเด็กๆคะ วันเด็กแห่งชาติก็จะเป็นวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่ะวันเด็กก็จะเป็นในวันพรุ่งนี้ อ่ะ เรามาเรียนรู้กันว่าวันเด็ก เป็นวันสำคัญอย่างไรนะคะ เด็กๆดูรูปภาพประกอบค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูคำฝัน วันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายกรัฐมนตรีให้คำฝันวันเด็กใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าอย่างไรอ่า รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบสังคมนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆคะ ในวันเด็ก เด็กๆก็ต้องมีกิจกรรม คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาเด็กๆไปเที่ยว หรือไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กๆ อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าวันเด็กมีความสำคัญอย่างไร อ่าในวันเด็กนี้เด็กๆต้องเป็นเด็กดี อ่า มี ทำความดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็เป็นเด็กดี เป็นที่รักของผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆคะ ในวันเด็กนี้คุณครูก็ขอให้เด็ก เด็กมีความสุข แล้วก็ทำกิจกรรมในวันเด็กให้สนุกสนานนะคะ วันนี้คุณครูจ้อย ก็พาเด็กๆมาเรียนรู้ในวันสำคัญของเราในวันพรุ่งนี้คือวันเด็กแห่งชาตินะคะ วันนี้คุณครูจ้อยก็ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ